มื้อนี้ห้ามพลาดครับพี่น้องครับน้องนิดเพิ่นมีงัวงามมาฝากพี่น้องครับตอนหน้าพี่น้องครับเป็นลูกสาวของเจ้าอเมริกาครับวัย4 เดือนกว่าครับแม่โตใหญ่ๆครับพี่น้องแม่กระสมเจ้า KF68 ไปแล้วนะครับ อยู่กับน้องนิดครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากบ้านหน้าแต่น้องนิดเนาะ
ค่ะ
บ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับลมอาจจะเขาไม่เนี่ยนะครับเอา3ชุดครับแม่ลูกโคมหนึ่งแม่ทองราคาเบาๆอีก2โตก่อนอื่นเอางัวใหญ่ก่อนพี่น้องโซฟี่จะกิโลตรงนี้
200 โลค่ะ
200 โลเบิ่งงัวใหญ่ก่อนเนาะ
ค่ะ
โอ้ยงามแพงพี่น้องกูได้หาแม่บอก ชุดแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่นะครับลูกสาวเจ้าอเมริกาวัย4 เดือนนะครับนี่แม่สมเจ้า KF68 ไปแล้วผ่านรอบที่เขาเดือนแล้วครับแม่สูง150เนาะ
ค่ะ
โคมนี่เปิดจักบาท
เปิด55,000ค่ะ
55,000ครับพี่น้องพี่จ้าจะฟ้าวเบ้าเด้อจำย่านแดดบ่มี55,000ส่งฟรีจักกิโล
ค่ะ 200 โลค่ะ
200 โลครับแม่สูง150เป็นบ่
ค่ะ
นะครับลูกสาววัย4 เดือนพี่น้องอูดแบบงาม แดงเข้มหนังหนาบนห้องหาไผหาหมู
ห้องหาหมู่ค่ะ
55,000ครับพี่น้อง นะครับผู้ใดหาแม่พันธุ์ เพิ่นห้องหาอย่างเนาะแม่สูงร้อยอ๋อบ่ได้ยินเสียงอันนั้นฮัลโหล เจ้าโฆษณา นะครับเป็นง้อลูกใดตรงนี้
ลูกสองยืนค่ะ
ลูกสองเดือนอุ้ยลูกพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย มาโพดเลยล่ะ น้องนิดเพิ่นว่าไปถามซื้อเขาเจ้าประมาณเดือนหนึ่งก็สิใคร
ค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าสมไว้แล้วเขาเจ้า
แม่นค่ะ
อ่ะนะครับทกถอนประกันให้จักมื้อ
อุปกรณ์ประกัน15 มื้อค่ะ
ผู้ใดหาแม่พันธุ์สมัยก่อนผมว่าเป็นแสนพี่น้องคมนี่ ครับลูกสาวงามแม่โตใหญ่นะครับอ่ะลูกสาวของเจ้าอเมริกาครับพี่น้องนี่นะครับเกิดเดือน พฤษภานะครับมีใบมีหลอดนะครับแม่ก็สมแล้วครับสมเจ้า KF68 นะครับได้ สิเข้าเดือนพี่น้องสมวันที่10 กันยา67ครับมีใบมีหลอดนะครับวันที่10สิฮอดครบเดือนแม่สูง150ต้องนิดเนาะ
ค่ะ
นะครับส่งฟรีจากกิโลครับ
200 โลค่ะ
200 โลโอ้งามแห้งพี่น้องแม่สูง150นี่ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเจ้าอเมริกาครับ แดงเข้มนะครับเป็นงัวหนังหนาย่นๆแข้งขาใหญ่ๆครับ หมอสลับเอาเป็นแม่พันธุ์ นะครับ แม่เป็นงัวลูกสองน้องนิดเนาะ
ค่ะ ลูกสองยืนค่ะ
ครับลูกสองยืนเด้อพี่น้องตัดทุนทองกับตัวที่3นี่ทอง นะครับตามมีแดดขึ้นแน่แดดแน่นะครับใบหูบ่สีกบ่แวงแม่เพิ่นจมูกดำบ่สีกบ่แวงครับเขาบ่อยแตงนะครับหน้าโหนกดี เป็นบามันดูผสม ลูกเพิ่นนี่บ่เคยถือผูกเชือกมัน แข้งขาใหญ่เนาะลูกเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งบันท้ายเพิ่น นะครับเครื่องดำโค่นหางเปใหญ่นะครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับพวงหางดำทั้งแม่ทั้งลูก55,000ครับผู้น้องผู้ใดเล่นงัวใหญ่งัวงามเด้อ เอาเป็นแม่พันธุ์งัว2ตัวนะครับ ซื้อไปได้2ใบใบสมแม่เพิ่นกับใบ เกิดลูกเพิ่นนะครับนี่ลูกเจ้าอเมริกา นะครับเอา ประกันให้ทุกถอนกับประกันให้ครับลูกงามๆติกินยาแล้วครับพี่น้องมันเป็นตะเลี่ยงง่ายจ้ะล่ะ
<laughs> มันเลี้ยงง่ายเด้อค่ะ
โอ้เล่มยาขี้ก็กินพี่น้องเลย เบิ่งไล่เอียงงัวบัด นะครับงัวก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ บ่อยง่ายคืออ้วนทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เบิ่งหายางเพิ่นนำ นะครับ แม่เพิ่น 55,000ครับเบิ้งฟังขวาของแม่เพิ่นนะครับพี่น้องน้ำนมดีนะครับนมสีเต่า นะครับงัวค่อนข้างจะสมบูรณ์และก็สดนะครับ ลูกงามแม่งามนะครับเอาไปรุ่นทองนะครับ มีโอกาสที่จะทองร้ายนะครับเจ้าของเก่าเขาเจ้าแทบจะบ่อยากขาย
ค่ะ
สมเคฟ68ไว้นะครับพี่น้องเอานะครับ เล็บดีก็เท่าดีนะครับหนังหนาดีแม่เพิ่นใหญ่150ความสูง นี่ครับ น้ำนมดีพร้อมแต่พอลูกมันอ้วนเนาะน้ำนมเพิ่นดี
ค่ะน้ำนมเพิ่นดีค่ะ
ลูกสาวเพิ่นเบิ่งด้านท้าย4 เดือนเองได้พี่น้องมึงที่โคนหางเป็นลันเป็นลันเนาะ นะครับเอา สนใจโทรมาเด้อพี่น้อง55,000ราคานี่เป็นไหนต่อรองได้
ต่อรองได้ค่ะ
ราคาคุยกันได้ เป็นชุดแรกครับง่วงงามนะครับก่อนสิไปเบิงราคาเบาๆนะครับไปรุ่นซื้อ2ใน3เอานะครับ ลูกงามแม่งาม สมัยก่อนนะครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่ผมว่าแสนกว่าครับผม นะครับ เอาสมือนี้ก็ เหลือราคานะครับห้องไป55ยังราคายังคุยกันได้น้องนิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สดแห้งโอ้ลูกเพิ่นงามแห้ง นะครับลูกเพิ่นก็มีแต้มเนี้ยนะครับพี่น้องยนๆทีละลูก4 เดือน ยังกินนมแม่อยู่ปะต่อไปครับไปเบิ่งแม่ท้องครับ เบิ่งทางยางมันครับพี่น้องนี่ครับเอาสนใจโทรมาครับโคมแรก ต่อไปครับมาเบิ่งงัวทองราคาเบาๆนะครับพี่น้องอ่ะเป็นชุดที่2ครับทองกับเจ้าไมเคิลนะครับ4 เดือนกว่ามันบ่
ค่ะ
4 เดือนกว่าครับเปิดจากบาทแม่นี่
22,000ค่ะ
22,000ครับพี่น้องท้ายสูงเลยครับ
137ค่ะ
137อันนี้เพิ่นแนมหาไอ้แม่ลูกบักกี้แล้ว
ค่ะ
<laughs> จูงแม่ลูกออกไปท้ายสูงเลยครับ
137บวกลบค่ะ
137ครับพี่น้องสดนะครับลูกในท้อง
ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกที่ 2ในท้องครับพี่น้อง22,000สูง 103 ต่อได้ส่งฟรีจากกิโลครับ
ค่ะต่อได้ค่ะ 200โลค่ะ
200โลเบื้องรายละเอียดง่วครับวันนี้ท้องกับเจ้าไมเคิลนะครับเทพบุตรสุดหล่อวันที่ผสมครับวันที่25พฤษภาคม67กำหนดคลอดหามีนา68นะครับได้4 เดือนกว่า หนังหนาดีนะครับสดดีคลิปหูดำนะครับจมูกดำบ่ฉีกประแวงนะครับเขาบ่อยแต่งเดิมทุกอย่างพี่น้อง ลูก2ในท้องน้องนิดเนาะ
ลูกสองในท้องค่ะ
ท้อง4 เดือนครับพี่น้อง4 เดือนกว่า นี่ลำยาวดี2 2ห้อง นมสีเต่าครับเล็บก็เท่าปกติดี นะครับ22,000เป็นชุดที่2เบื้องด้านหลังเพิ่นครับเครื่องดำนะครับ นี่ครับเครื่องดำพ่วงหางดำ ตกท้อนกับประกันให้น้องนิดเนาะ
ประกัน 15มื้อค่ะ
นะครับ โอ้มาสร้างไม่ขึมเลยเนาะพี่น้องเลย ทายงวดตลอด
<laughs>
<laughs> ขี้ฟ้ามาโลด ย่ำตัดหญ้านี่แดดเป็นแดด เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับตรงหลังเพิ่นก็เป็นห้ำดอกบ่แม่นแตบมาหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ค่ะห้ามให้เพิ่นกินค่ะ
ห้ำมันกินก่อนมามันบ่หญ้าก็บ่ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง
หญ้าบ่ได้กินค่ะบ่ได้หาหญ้าให้
นะครับนมสีเต่าลูกสองในท้องนะครับนมงามๆนะครับมาถึงใจก็โทรมา โอ้เชื่องนะครับงัวก็ได้ ท้อง4 เดือนกว่าครับเจ้าเทพบุตรสุดหล่อ ไมเคิลนะครับ สูง137สดๆนะครับปะจุงย่างให้พวกมึงจังน้อย นะครับโทรมาต่อเด้อพี่น้องเด้อเงาดีครับงอตัวนี้ รถดีอยู่ ท้องกับพอพันธุ์ดีพอ นี่ครับลำตัวพันย่างเงา แล้วก็เชื่องพอ กำลังแกะเชือกใจเย็นๆ <laughs> ปลูกไปนม ปะย่างจังน้อยหูตัวละงอต่อไปครับไปเบิ่งชุดที่3ครับวันนี้ครับ ชุดต่อไปครับเป็นชุดที่3ครับพี่น้องเป็นงัวทองนะครับทองกับเจ้าช็อกโกแลตอีกบ่กี่มื้อกะครบ4 เดือนแล้วนะครับอ่ะประกันทองเปิดจากบาทตรงนี้
เปิด22,000ค่ะ
22,000นะครับราคาซ้ำกันโอ้หนาแพ็คคูตัวละงัวทอง
ค่ะ ค่ะ
หนาแพ็คคูพี่น้อง
ค่ะกันแพ็คคู่ก็มีราคาพิเศษค่ะ
อ่ะสูงกว่าไดครับ
สูง142ค่ะ
142ครับลูก2ในท้องกันบ่
ค่ะ ลูกสองในท้องค่ะ
ท้องกับเจ้าช็อกโกแลตตอนนี้นะครับ วันที่ผสมครับวันที่9 มิถุนายน67กำหนดคลอด19 มีนา68ครับใบหลอดครบ วันที่9สิฮอดนี่อีก4มื้อครบ4 เดือนตัวท้องอะเนาะ
ค่ะ ตัวท้องมีคลิปตรวจค่ะ
นี่ครับห้องตัวละ22ครับแม่ท้องพี่น้องผู้ใดหางัวไปเลี้ยงก็เอาเป็นคูไปเลยก็ได้ นะครับใบหูบ่สีบ่แบงจมูกดำบ่สีบ่แหวงครับ ฟันจับจมูกนั้นครับนะครับนมสีเต้าพี่จ่าเบิ่งรายละเอียดให้ นะครับก็เท่าปกติดีนะครับสูง142เครื่องโบดเครื่องดำนะครับ นมสีเต้าเพิ่งแยกลูกมาตอนนี้นมยังบวม
ค่ะนมยังบวมอยู่ค่ะ
เพิ่งแยกลูกมาได้บ่โดนพี่น้อง เบิ่งฟังซ้ายเป็นครับพี่น้องครับฝั่งนี้ก็มีห้อยเป็นลำปีนะครับตาพี่กายเพิ่นนะครับพี่น้องเศร้าแล้วนะครับ เป็นชุดที่3น้องนิดเนาะ
ค่ะ
สนใจโทรมาเด้อพี่น้องท้องเขา4 เดือน หญ้าก็ไม่ได้กินอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยสูง100เขาเรียก142มันเนาะ
142ค่ะ
นะครับประกันทองเนาะ
ประกันท้องค่ะ มีคลิปตรวจค่ะ
คลิปตอนอันตราซาวนะครับพี่น้องควันจับสมองนะครับสูง142ลูก2ในทองนะครับทองครับเจ้าช็อกโกแลต มักตึกใจโทรมานะครับพิกัดกองว่าน้องนิดกับบ้านหน้าแต่ครับตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ แม่ลูกโคมหนึ่งกับแม่ทอง2โตนะครับท้ายทำกะ แล้วประมาณบ่ายตอนนี้บ่าย2กว่านะครับลงกับปืนเสาน้องนิดเนาะ
ค่ะ
นะครับเฟซบุ๊กและไปจ้าขึ้นให้ครับนิตยาเป็นภาษาอังกฤษครับเบิ่งฟังคักจังไดพี่น้องก็สามารถที่จะขี่รถไปเบิ่งอยู่หน้าคอกกับน้องนิดได้นะครับปะจับจุงยางจังหน่อยครับถ้าบ่จับก็สิมีจะเล่มเด้อพี่น้องงวดตัวนี้เล่มเก่งๆไปลูกปะ ครับยาวดี ครับ22,000สวัสดีครับ